วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ระบบ AM ความถี่ 1,368 กิโลเฮิรตซ์ ออกอากาศตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน วันนี้วันที่ 11 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น 2 ค่ำ เดือน 8 ปีฉลู รายการกระจายเสียงในภาคเช้ามีดังต่อไปนี้ค่ะ หลังจากแจ้งรายการแล้ว ท่านจะได้รับฟังรายการคติธรรมประจำวัน ต่อด้วยรายการบอกกล่าวเล่าแจ้ง เวลา 6 นาฬิกาถ่ายทอดข่าว จากนั้นก็เชิญรับฟังรายการข่าวยามเช้า เวลา 7 นาฬิกาถ่ายทอดข่าว รายงานพิเศษและสารคดี เวลา 8 นาฬิกา เทียบเวลาเคารพธงชาติ จากนั้นขอเชิญรับฟังรายการคุยเฟื่องเรื่องการศึกษา ต่อด้วยรายการเวทีคุ้มครองผู้บริโภค เวลา 9 นาฬิกาถ่ายทอดข่าว จบแล้วเสนอรายการดวงเขาดวงเรา ต่อด้วยรายการศุกร์นี้ที่ ปปช. เวลา 10 นาฬิกาถ่ายทอดข่าว หลังจากนั้นรับฟังรายการใต้ร่มยาง เวลา 11 นาฬิกาถ่ายทอดข่าว จบแล้วเสนอรายการใต้ร่มพระบารมี เวลา 12 นาฬิกาถ่ายทอดข่าว เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีติดตามการแถลงข่าวจาก สบค. ต่อด้วยรายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด-19 จนกระทั่งถึงเวลา 14 นาฬิกา รับฟังการแจ้งรายการกระจายเสียงในภาคบ่ายต่อไปค่ะ สำหรับภาคเช้าในวันนี้ เรวดี หงสากุล ทำหน้าที่ผู้ประกาศ เฉลิมวัน โพเกต ทำหน้าที่ช่างเทคนิค อันนี้ไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการคติธรรมประจำวันค่ะ
พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนา คือโอวาทปาติโมกข์ประมวลสาร
สาธุชนทั้งหลาย ในเช้าของวันนี้รายการคติธรรมประจำวันได้กลับมา จะเจอกับบรรดาสาธุชนกันอีกเช่นเคย พระผู้ดำเนินรายการพระครูปริยัติธรรมนิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดกลาง เจ้าคณะตำบลบ้านยาง พระเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ กลับมานำเสนอหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ให้กับบรรดาญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำในยามเช้าๆ ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่การงานอื่นใด เราก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังธรรมะวันละนิด จิตแจ่มใส ก่อนที่จะพูดถึงในเรื่องของหลักธรรม แล้วก็สาระอื่นใด ต้องขออนุโมทนากับผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการ อนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะ ที่ได้ถวายเวลาเพื่องานประกาศพระศาสนา อนุโมทนากับเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคนะ ที่คอยอำนวยความสะดวกในการจัดทำรายการ ตลอดทั้งอนุโมทนากับคณะศรัทธาที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีงานบุญงานกุศลก็ได้ประสานนิมนต์พระลูกหลานผู้ดำเนินรายการไปเทศน์ไปชี้แจงแสดงธรรม โยมก็อุปถัมภ์การจัดทำรายการเพื่อเป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันอย่างสม่ำเสมอ อนุโมทนาขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย มาพูดถึงคณะศรัทธาที่ประสานนิมนต์พระผู้ดำเนินรายการไปเทศน์ไปชี้แจงแสดงธรรมนั้นเนี่ย ในวันนี้จะเดินทางไปโปรดญาติโยมที่บ้านระกาใต้ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะ โยมพ่อโยมแม่ชาวบ้านระกาใต้ บ้านประดู่ เสาะทนวงใกล้ๆ กัน ก็อย่าลืมนะโยมนะ บ่าย 4 โมงไปเทศน์โปรดญาติโยมแน่นอน ฟังแล้วมีความคิดเห็นประการใดบอกกล่าวกันไป หมายเลข 086 653 1417 086 653 1417 ก็ยินดีที่จะรับฟังคำติชม หรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรม งานบุญงานกุศลก็ได้เช็คเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้พระผู้ดำเนินรายการก็นำข่าวรับสมัครนักเรียนของโรงเรียนพระปริยัติธีรวิทยาวัดกลางพระอารามหลวงบุรีรัมย์ ที่เปิดทำการเรียนการสอน ม.1 ถึง ม.6 นะ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์บอกญาติบอกโยม ที่มีลูกหลานต้องการที่จะให้บวชเรียน จบ ป.6 ก็ไปบวชเรียนต่อ ม.1 จบ ม.3 ก็ไปบวชเรียนต่อ ม.4 บวชโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ประการใด เอาละญาติโยมสาธุชน มาพูดถึงในเรื่องของหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ในเช้าวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความจนนะโยมเนาะ ให้เราได้ฟังเรื่องเหล่านี้บ้างนะ เห็นญาติเห็นโยมบ่นกันเหลือเกิน ในเรื่องของความเป็นอยู่ในยุคที่มีโรคระบาดนะ กำลังแพร่ระบาดอยู่ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่เราก็พยายามหยุดการแพร่ระบาดด้วยการมีสตินะ สวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลล้างมือ แล้วก็ไปลงชื่อเพื่อขอฉีดวัคซีนป้องกัน ซึ่งพระลูกหลานผู้ดำเนินรายการก็ฉีดเข็มแรกเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาการก็ปกติ ไม่มีอาการข้างเคียงแต่ประการใดนะ มา 2 วันนี้แล้ว ซึ่งพระผู้ดำเนินรายการเองก็ฉีดเข็มแรกผ่านไปแล้วนะ ก็พูดบอกหมอตามจริงว่าไม่มีโรคประจำตัว หมอก็ฉีดให้ตามนั้น พอฉีดเสร็จก็ รอดูอาการประมาณ 30 นาที หมอก็ให้กลับวัดเท่านั้นเองนะ ตอนนี้ก็อยู่วัดเทศน์โปรดญาติโปรดโยมตามปกตินะ มีงานบุญงานกุศลญาติโยมนิมนต์ไปก็ไปเทศน์ได้นะโยมนะ อย่างเช่นในวันนี้ก็จะไปโปรดญาติโยมที่บ้านระกาใต้ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง บ่าย 4 โมงนี่ก็จะไปโปรดญาติโยมอย่างแน่นอน ก็เรียกว่าเราได้ช่วยกันนะ สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดมีแก่ตนตามมาตรการของสังคมนะโยมนะ นั้นโยมญาติทั้งหลาย ในเรื่องของความยากจนข้นแค้นเนี่ย มันก็มีมาทุกยุคทุกสมัย ไม่เฉพาะแต่ยุคโรคระบาดหรอกโยมนะ ยุคไหนก็มี ยากดีมีจน ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ใครที่รวยก็รวย เพราะความขยันหมั่นเพียร หรือได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ อันนั้นก็ว่ากันไปเป็นบุญของเขา ส่วนเราที่ยังจะต้องทำมาหากิน ไม่มีเงินเหลือใช้ พอที่จะสุขสบาย แต่เราก็อย่าขี้เกียจ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่ารอคอยวาสนา เราก็เก็บเล็กผสมน้อย ทำหน้าที่กันต่อไป เพราะความจนนั้นนะโยมญาติทั้งหลาย บอกว่าเป็นทุกข์ในโลกเลยทีเดียวนะ การนำเอาเรื่องความจนมาโปรดญาติโปรดโยม ก็เพื่อให้โยมญาติทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจถึงความจน และก็อุบายวิธีที่จะแก้ความจน หรืออย่างน้อยก็เพื่อให้ผ่อนหนักเป็นเบานะ ส่วนผู้ที่ยังไม่ยากยังไม่จน ก็จะได้หาอุบายวิธีป้องกันด้วยความไม่ประมาท เพราะความจนนั้นเนี่ยเป็นเสมือนโจรปล้นความสุขของเราตลอดไป ไม่มีใครอยากจะลำบากยากจนนะญาติโยมนะ ขนาดบางคนเนี่ยยังพอมีอยู่มีกิน แต่ว่ามันใช้จ่ายเยอะไม่ได้ ถึงขนาดนั้นก็ยังอึดอัดว่างั้นเถอะ ยังอยากจะจับจ่ายใช้สอยให้มันคล่องตัวเหมือนสมัยที่มีเงินมีทอง นั้นโยมญาติทั้งหลาย มีเงินมีทองก็ประหยัดใช้บ้างก็จะดีนะ อะไรที่เคยใช้แบบมือเติบนะ ถ้าเราไม่รู้จักปรับตัว มันก็จะต้องเป็นทุกข์ตลอดไป นั้นตรงนี้ก็ฝากญาติฝากโยมว่า ความจนคือความขัดสน ความไม่มีทรัพย์ ความแพ้หมดหนทาง เช่น จนตรอกไม่มีทางไป จนใจไม่มีทางคิด จนแต้มไม่มีทางเดิน จนมุมไม่มีทางหนี เป็นต้นนะ จนกับมีเป็นของคู่กัน เหมือนกับมืดกับสว่างนี่แหละ ร้อนกับหนาวเป็นต้น ฉะนั้นอันความจนนั้นเนี่ยกล่าวสั้นๆ แยกออกเป็นสองส่วนนะโยมนะ เป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือจนทรัพย์ แล้วก็จนความดีนะ ในสองอย่างนี้ จนทรัพย์ยังแบ่งประเภทออกเป็นอีกสองอย่าง ก็คือจนเพราะไม่มี เรียกว่ายากจนอย่างหนึ่ง จนเพราะมีไม่พอ ก็เรียกว่าจนใจอย่างหนึ่ง ความจริงเนี่ย จนเพราะไม่พอนี่น่าจะมีมากนะญาติโยม เพราะคนบางทีก็ละโมบโลภมาก ถึงขนาดทุจริตคอร์รัปชัน ฉ้อราษฎร์บังหลวง ถึงขนาดลักเล็กขโมยน้อย งัดแงะตู้บริจาควัด งัดแงะห้องพระอะไรต่างๆ เนี่ยต้องระมัดระวัง ฝากหลวงพ่อหลวงพี่ด้วย ในช่วงนี้ก็อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจโยมจนเกินไป แม้คนใกล้ตัวบางทีเขาก็ไว้ใจไม่ได้นะ นี่ก็ต้องระวังนะ เมื่อวันก่อนก็มีข่าวอยู่เหมือนกันนะ ขโมยขโจรไปงัดห้องพระหลวงตาเนี่ยก็รื้อข้าวของกระจุยกระจายไป เนี่ยก็เรียกว่าเกิดความเสียหาย นั่นก็ทำให้พระสงฆ์องค์เณรหวาดระแวงแล้ว นั้นฝากญาติฝากโยมว่า ถ้าเราไม่รู้จักพอนะ เรียกว่าจนใจมันก็ไม่พอสักที มันก็เป็นอย่างเนี้ย ก่อความเดือดร้อนให้เกิดมีแก่บุคคลอื่น นั้นฝากญาติฝากโยมว่าความจริงความจนทุกคนนั้นต้องผ่านพบ แล้วก็ผ่านเข้ามาในชีวิตด้วยกันทั้งนั้นแหละญาติโยม บางคนก็จนตลอด แต่บางคนก็รู้ว่าความจนมันลำบาก ก็พยายามมุมานะเก็บออม สุดท้ายก็อยู่สุขสบาย เรียกว่าจน อันนี้ก็เรียกว่าจนไม่นานนะ แต่บางคนก็รวยไม่ทน จนไม่นาน ได้เงินได้ทองมาก็รวย แต่มันไม่ทน และมันก็หมดไปโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ได้มาก็ใช้ไปประมาณนั้น ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เราก็ต้องรู้จักออมไว้บ้าง ประหยัดไว้บ้างนะ จะได้ทำให้เรานั้นเนี่ยมีความมั่นใจในโอกาสข้างหน้า ในยุคที่ว่าร่างกายเสื่อมโทรม เจ็บไข้ได้ป่วย ทำการทำงานไม่ได้ ก็จะได้มีเงินใช้ในระหว่างที่พักรักษาตัว ในระหว่างที่เราเฒ่าชราแก่ชรา นั้นความยากความจนนั้นเนี่ย มันก็ผ่านเข้ามาในวิถีชีวิตของเราทั้งนั้นแหละญาติโยม จะต่างกันก็เพียงแต่ว่าจนมากก็มี จนน้อยก็มี จนตลอดเวลานี้ก็มีเหมือนกัน จนชั่วครู่ จนชั่วยาม อันนี้ก็มี ดังที่พูดกันว่า เศรษฐียังรู้ขาดไฟ ประมาณนั้น ความยากจนนะมีคู่กับความมั่งมี แต่ความจนเนี่ยเป็นที่มาแห่งความทุกข์ทั้งนั้น เช่น ความจนทำให้บุคคลตกทุกข์ได้ยากนะ ลำบากตรากตรำ ทุกข์เพราะไม่มีกิน ทุกข์เพราะไม่มีใช้ ในส่วนของจิตใจก็ไม่เบิกบานด้วยนะ จะคิดจะอ่านก็ไม่เกิดปัญญา ดังคำที่ว่าไร้ทรัพย์อับปัญญาประมาณนั้นนะ ฉะนั้นร่างกายก็หม่นหมอง หมดสง่าราศี วาจาเจรจาพาทีกับใคร หรือเข้ากับสมาคมไหน ก็ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ไม่เป็นที่เชื่อถือ ไม่ไว้วางใจ ไร้ญาติขาดมิตร เป็นคนอาภัพ อับวาสนาประมาณนั้น ส่วนความมั่งมีนั้นนะโยมญาติทั้งหลาย ส่วนความมั่งมีนั้นย่อมเป็นที่ปรารถนาต้องการของทุกคน คนผู้มั่งมีเงินทองย่อมเป็นที่ยกย่องเชิดชู นะ ผู้คนยำเกรง จะพูดก็มีเสียงดัง มีคนเชื่อถือรับฟังถ้อยคำ ดังที่พูดกันว่า มีเงินมีทองพูดจาได้ มีไม้มีไร่ปลูกเรือนงาม คนมั่งมี มีญาติทั่วทิศ มีมิตรทั่วประเทศ เหมือนต้นไม้ มีใบหนา ผลดกหมู่วิหกนกกาก็พากันมา ห้อมล้อมรุมอาศัย แต่พอไร้ใบไร้ผล นกกาก็พากันห่างเหินบินหนี ดังที่พูดกันว่า ยามมั่งมีญาติมาก ยามตกยากญาติหมด หรือคนมั่งมีแม้เป็นผีก็เป็นผีอ้วนชวนกันตอม คนทุกข์ยากแม้เป็นผีก็เป็นผีผอมชวนกันหนี ฉะนั้นความจริงในการดำรงชีวิตของบุคคลนั้นนะโยมญาติทั้งหลาย ผูกพันอยู่กับเรื่องมีกับเรื่องใช้ มีย่อมมาก่อนใช้ หากมีไม่มาก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไร เพราะไม่มีอะไรที่จะใช้ การไม่มีอะไรใช้นี่แหละโยมญาติทั้งหลาย คือความยากจน บุคคลจึงต้องขวนขวายเพื่อความมี ในเรื่องนี้มีธรรมชาติเป็นอุทาหรณ์สอนให้เรารู้ อย่างในตำราที่ว่าด้วยการเริ่มต้นแห่งการเกิดเป็นมนุษย์ แรกที่สุดเป็นกลละ คือเหลวๆ ก่อนต่อมาจึงเป็นฆนะ คือแข็งแข็งเข้านะ ต่อมาอีกเล่าก็เป็นมังสเปสิ คือก้อนเนื้อ แล้วก็แตกออกเป็นปัญจสาขาห้ากิ่ง คือมือสอง เท้าสอง แล้วก็ศีรษะหนึ่ง เมื่อเติบโตแล้วก็คลอดมาเป็นมนุษย์แล้ว จะต้องใช้ปัญจสาขาทำงาน กล่าวคือใช้มือ ใช้เท้า แล้วก็สมอง คือสติปัญญา หรือความคิดความอ่านในการทำการทำงานนะ ลูกหลานในช่วงของการศึกษาเล่าเรียนนี่ก็ตั้งใจเรียนให้เยอะๆ ตั้งใจเรียนให้มาก อ่านตำรับตำราให้มากกว่าอ่านเกมนะ อ่านตำรับตำราเยอะกว่าการเที่ยว เพื่ออะไร เพื่ออนาคตที่สดใสในวันข้างหน้ารอเราอยู่นะ ถ้าเราเรียนหวังแค่จบ มันก็ได้เพียงแค่จบนะ ได้ใบประกาศเหมือนกันกับเขา แต่หน้าที่การงานในวันข้างหน้ามันก็สู้คนที่ขยันเรียน คนที่มีความมุมานะไม่ได้ นั้นในช่วงนี้อาจจะเรียนออนไลน์ก็เรียนไปก่อนนะ เมื่อเปิดเทอมแล้วนะ เปิดเทอมอย่างเป็นทางการวันที่ 14 มิถุนายน เปิดพร้อมกันทั่วประเทศ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เปิด 14 มิถุนายนนะ แม้โรงเรียนพระปริยัติธีรวิทยาวัดกลาง พระอารามหลวงบุรีรัมย์ก็จะเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่ 14 มิถุนายนเฉกเช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานของญาติของโยมนะ จะต้องสนใจแล้วก็ใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียน เพื่อจะทำให้ลูกหลานนั้นมีอนาคตที่สดใส ดังที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนลูกสอนหลานว่าทำงานแบบตีนถีบปากกัด มือคว้าสติปัญญาเข้าประกอบนะ หมายความว่าต้องพากเพียรพยายามบากบั่น ขันแข็ง ไม่ย่อท้อ แล้วก็ไม่ท้อถอย หรือเกียจคร้านนะ ใช้สติปัญญาเข้าประกอบในการงานทุกชนิดเลยทีเดียว ส่วนเรื่องใช้ การใช้ในที่นี้ก็หมายถึง หมายถึงการกินด้วย ดังที่พูดกันว่าการกินการใช้ เมื่อมีการกินการใช้ ของกินของใช้จำเป็นต้องมีนะโยมนะ หากของกินของใช้ไม่มี ก็ไม่สามารถที่จะกิน ไม่สามารถที่จะใช้ได้ในโลกมนุษย์เราเนี่ย ถ้ามีของกินของใช้สมบูรณ์ บุคคลก็จะพ้นจากความลำบากยากจนขัดสน ไม่ต้องอดอยาก ถึงจะยังไม่เป็นเศรษฐีมั่งมี แต่ก็ไม่ยากจน ดังนั้นบุคคลจะต้องสร้างสรรค์ปั้นแต่ง หรือปลูกสร้างให้เกิดให้มี ความจริงอ่ะโยมญาติทั้งหลาย สิ่งของเครื่องกินเครื่องใช้ต่างๆนะ บางอย่างธรรมชาติสร้างไว้ เช่นต้นไม้หรือผลไม้ในป่า ผักปลาในน้ำเป็นต้น ช่วงนี้ในบ้านเราตามชนบทที่กำลังมีผลสุกให้ญาติโยมได้กินกันนั่นก็คือผลหว้าญาติโยม ស្រុកខ្មែរយើងហៅថា ទំព្រីងนะ <laughs> ตุ่มปริงนี่ก็อร่อยตามธรรมชาตินะโยมนะ เนี่ย บ้านเราชนบทស្រុកស្រែយើងก็មានទំព្រីងนี่แหละ ได้กินได้ทานกันในยามอยู่ตามทุ่งนา ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะ ก็พอที่จะยังความหิวให้ ก็พอที่จะบรรเทาความหิวได้นะ พระผู้ดำเนินรายการสมัยเป็นเด็ก เด็กเลี้ยงควายก็ไม่มีผลแอปเปิล ไม่มีเงาะลำไยหรอกญาติโยมสมัยก่อนเนี่ย ก็มีแต่ผลตะโก ผลตะขบอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ที่หากินง่ายก็คือตะโกกับตุ่มปริงหรือว่าผลหว้านี่แหละนะ หากินได้ตามทุ่งนาเรานะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังมีต้นอยู่หรือไม่นะ บางทีบางครั้งก็โค่นทิ้งไปนะ นั้นโยมรักษาธรรมชาติเอาไว้ด้วยนะโยมนะ ถ้าหากว่ามันไม่เหมาะกับการอยู่ที่นา เอามาปลูกไว้ที่สวนที่บ้านก็ได้นะ เพื่อที่จะให้ลูกให้หลานได้รู้ว่าต้นตะโกต้นหว้าเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้ ให้เหลือเป็นสมบัติของโลกกันต่อไป สาธุชนทั้งหลาย ความจริงสิ่งของเครื่องกินเครื่องใช้ต่างๆ บางอย่างธรรมชาติสร้างไว้ เช่นต้นไม้หรือผลไม้ในป่า ผักปลาในน้ำเป็นต้น หากบุคคลไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้ ต้นไม้ในป่าผักปลาในน้ำก็จะหมดสิ้นไปในไม่ช้า แม้หากว่าบุคคลรู้จักกินรู้จักใช้ แต่ประชากรโลกมนุษย์เราเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ของกินของใช้ที่ธรรมชาติสร้างไว้ก็ไม่พอ ไม่เพิ่มจำนวนนะ ก็จำต้องร่อยหรอหรือหมดสิ้นไป ในที่สุดมนุษย์จึงจำต้องสร้างเองนะ ถึงจะมีกินมีใช้ จะอาศัยธรรมชาติอย่างเดียวก็คงจะหนีความยากจนไม่พ้นแน่นอนนะโยมนะ ความไม่มีก็หมายถึงความยากจน คนจะแก้ความจนได้ จึงจำต้องแก้ความไม่มีให้กลับเป็นความมี ในข้อนี้ก็มีคำสอนที่ปรากฏในหนังสือแบบเรียนภาษาไทยของเก่าที่ว่า ทรัพย์นี้มิไกลใครปัญญาไวหาได้บ่นาน แว่นแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถาน ผู้ใดเกียจคร้านบ่ผ่านภพนา นะ ข้อความดังกล่าวนี้ก็เป็นคำสอนที่ดีในการที่จะนำมาแก้ความไม่มีให้กลับมาเป็นความมี ดังที่บอกว่าทรัพย์นี้มิไกล คำว่าทรัพย์ในที่นี้ก็หมายถึงโภคทรัพย์นั่นแหละโยมญาติทั้งหลาย เพราะเป็นสิ่งที่ต้องกินต้องใช้มีอยู่ทั่วไป ดังที่กล่าวกันว่าทรัพย์มีอยู่ในดิน สินมีอยู่ในน้ำ แต่ทรัพย์สินดังกล่าวนั้นจะตกมาเป็นของตนของคนเนี่ยต้องอาศัยสติปัญญาสอดส่องพิจารณาแล้วก็แสวงหา เพราะว่าแผ่นดินที่บุคคลเหยียบย่ำ น้ำที่บุคคลอาบกินล้วนมีทรัพย์มีสินสิ้นทุกสถาน ผู้ใดเกียจคร้านบ่ผ่านภพนา ในพระพุทธศาสนา สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ พร้อมมูลเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์นี่ก็สอนให้คนเราได้รู้จักขยันในการหาอยู่หากิน ในข้อที่หนึ่งก็คือความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านนะ เพราะความเกียจคร้านก็คือคนเอาแต่นอน อ้างหนาวร้อนหิวกระหายเช้าสายบ่ายเย็น ไม่ลุกขึ้นทำการทำงาน หนาวก็นอนร้อนก็หนี แดดก็บ่นฝนก็ว่า เห็นงานยากงานหนักงานใหญ่เป็นของที่เหลือวิสัย แม้งานง่ายงานเบางานเล็กน้อย ก็เห็นเป็นเตี้ยต่ำนะ ไม่ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันนะ ชอบแต่ความสะดวกสบาย คอยเลี่ยงที่ยากบากไปหาที่ง่าย หลบงานหนักรักงานเบานะ เอาแต่ผลไม่เอาเหตุ จัดเป็นคนประเภทงอมืองอเท้า ส่วนคนขยันนี่จัดว่าเป็นคนรักงานนะโยมนะ มุ่งทำการทำงานนะ เป็นคนที่อดทนทนแดดทนฝน แดดก็ไม่บ่นฝนก็ไม่ว่า กล้าต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการ สู้ยากก่อนเพื่อง่ายในภายหลัง ฝ่าทุกข์ไปสู่สุขข้างหน้า เหมือนกับโยมญาติทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมายามเช้านะ ทำมาหากินตามหน้าที่ของเราไปนะ ถ้าเป็นชาวนาชาวไร่ในช่วงนี้ ก็คงจะยังไม่ออกไปนาไปไร่ เพราะทำนายุคปัจจุบันนั้นไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนต้องต้อนควายนะ เดินกระใบนะ ต้อนควายไปนาแต่เช้าตี 5นี่ก็ไปแล้ว ไปถึงนาก็6 โมงกว่าๆก็ได้ไถนาแต่เช้ามืดเลยทีเดียวนะ ถ้านาไกลหน่อยก็6 โมงกว่าๆหรือ7 โมงจึงจะได้ไถ นี่ก็ชาวนาสมัยก่อนเนี่ยต้องตื่นแต่เช้า ส่วนชาวนาสมัยปัจจุบันนี่ก็แหมญาติโยมพอๆกันกับราชการ ไม่8 โมงนี่ก็ยังไม่ออกจากบ้านนะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามยุคสมัยปัจจุบัน เพราะเป็นการใช้เครื่องทุ่นแรงมากกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ใช้แรงคนแรงควายในการไถนานะ การดำนาก็ใช้เวลาเป็นเดือน ปัจจุบันนี้ก็ทำนาหว่านเอา ก็ไม่ยากนะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามสภาพปัจจุบัน แต่อย่างไรเสีย แม้ว่ามันจะสะดวกจะสบาย ถ้าเราไม่มีเงินลงทุน มันก็ไม่สบายเหมือนกันนั่นแหละ นั้นโยมญาติทั้งหลายต้องขยันนะ ขยันทำมาหากิน ส่วนญาติโยมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะ ทำมาค้าขายเนี่ยนะ ก็คงจะตื่นสายไม่ได้ละญาติโยม ตลาดข้างๆวัดกลางนี่ก็เริ่มทำมาค้าขายกันตั้งแต่ตี 3 กว่าๆแล้ว ตี 5 หรือตี 5 กว่าๆนี่ลูกค้าก็เต็มถนนแล้ว นั้นโยมญาติทั้งหลาย เรามีอาชีพอะไรเราก็ทำหน้าที่ตรงนั้น พระผู้ดำเนินรายการเองก็ต้องขยันมาโปรดญาติโปรดโยมอยู่เหมือนกันในยามเช้าๆอย่างนี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังมีญาติมีโยมฟังกันอยู่มากน้อยเพียงใด ญาติโยมที่ฟังอยู่ในยามเช้าๆก็ต้องขออนุโมทนาด้วย แล้วก็บอกกล่าวกันไปหมายเลข 0866531417 หรือญาติโยมฟังผ่าน Facebook ก็ฝากข้อความได้เช่นเดียวกัน นั้นโยมญาติทั้งหลายในเรื่องของความขยันนั้นเป็นสมบัติของคนที่จะเป็นเศรษฐีว่างั้นเถอะ คนที่จะเป็นเศรษฐีได้นะก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะ นอกจากขยันหมั่นเพียรแล้วต่อมาก็คือต้องรู้จักการดูแลรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้นะ เป็นผู้เข้าใจในการจัดสรรปันส่วน การคำนวณรายจ่ายให้พอเหมาะพอดีกับรายรับนะ ให้มีเกินใช้ให้ได้เกินเสีย ไม่ควรที่จะเสียเกินได้ใช้เกินมี ดังเศรษฐีสอนลูกชายให้รู้ถึงวิธีการก่อร่างสร้างตัวนะ ให้เป็นคนที่มั่งมี แล้วก็วิธีการรักษาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แล้วไม่ให้หมดสิ้นไป ทำให้มันพอกพูนแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้น มีทั้งรายรับ มีทั้งรายจ่ายว่างั้นเถอะ มีทั้งรายได้แล้วก็รายเหลือนะ ประการแรกสอนให้ดูความสิ้นไปของยาหยอดตา ธรรมดายาหยอดตานั้นเนี่ย ผู้มีปัญญาใช้หยอดเพียงหยดหรือสองหยด หรืออย่างมากไม่เกินสามหยด ย่อมไม่หมดไม่สิ้นไปเท่าไหร่ แต่เมื่อใช้หยอดทุกวันทุกวัน จำต้องหยดนั้น จำนวนหยดนั้นก็เพิ่มขึ้นทุกที เมื่อเป็นเช่นนี้ ยาในขวดก็ลดลงแล้วก็เหลือน้อยลงทุกวัน ในที่สุดก็หมดลดจนได้ ฉันใด การใช้ทรัพย์สมบัติก็ฉันนั้นเหมือนกันในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ ในยุคโควิด 2019 อย่างนี้ โยมที่เคยใช้เงินสิ้นเปลือง ใช้แบบเติบว่างั้นเถอะนะ เราก็ต้องลด เคยใช้ 200 ก็เหลือเป็นสัก 100 150 ประมาณนั้นให้มันเหลืออยู่บ้าง เพราะโควิดกำลังระบาดอยู่การประกอบสัมมาอาชีพอะไรต่างๆ นี่ก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้น โดยเฉพาะลูกหลานที่เป็นนักแสดงหรือว่าศิลปินที่ต้องทำมาหากินด้วยการร้องรำทำเพลงอะไรต่างๆ เหล่านี้นะ ช่วงนี้ก็ต้องงดไปโดยปริยาย แม้แต่บรรดาดารงดาราต่างๆนะ ก็งดเหมือนกัน นั่นก็เห็นใจซึ่งกันและกัน ส่วนพระผู้ดำเนินรายการเองก็เทศน์ฉลองศรัทธาญาติโยมตามปกติ ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง ให้โยมญาติทั้งหลายได้มีโอกาสได้ตื่นมาฟังในยามเช้าๆ ไม่เป็นปัญหาแต่ประการใดนะ ก็ฟังอยู่ทางบ้าน พระผู้ดำเนินรายการก็อยู่ทางวัด ก็สื่อสารกันผ่านเสียง ผ่านวิทยุ ผ่านเฟซบุ๊ก ก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน แต่ถ้ามีญาติโยมนิมนต์ไปเทศน์ฉลองศรัทธาในงานบุญต่างๆ ก็รับศรัทธาอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา การฉลองศรัทธาโยมญาติทั้งหลายก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาของญาติโยมนี่แหละนะ นั้นฝากญาติฝากโยมว่าเราจะต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิต อย่าไปประมาท อย่าคิดว่ามีเงินมีทองมากมายแล้วมันไม่มีวันหมด มันหมดได้นะโยมนะ เหมือนกับยาหยอดตานั่นแหละ ที่ว่าหยอดวันละหยดสองหยดมันก็ยังหมดกระปุกได้ นับประสาอะไรเงินทอง ใช้มากมายแบบไม่ประหยัดนี่ก็ลำบากนะ นี่ก็ฝากญาติฝากโยมกันแล้วกัน ต่อมาเศรษฐีสอนให้พอกพูนทรัพย์นะ ก็คือยึดหลักที่ว่าเมื่อยังไม่มีทรัพย์ต้องแสวงหา เมื่อมีทรัพย์ต้องรักษา และพอกพูนโดยให้ดูตัวอย่างปลวกนะ แล้วก็จอมปลวก จอมปลวกที่ใหญ่โตนั้นเนี่ยเกิดจากความขยันหมั่นเพียรของตัวปลวกนะ ที่ใช้ปากคาบดินมาทีละนิดทีละนิด แล้วก็ทำเป็นรังโตนะ ถึงรวงผึ้งก็เหมือนกัน แมลงผึ้งแต่ละตัวก็ไปเกลือกกลั้วเกสร ดูดเอาน้ำหวานมาทำรวง แล้วก็ทำน้ำหวาน สิ่งที่ได้มาทีละนิดทีละนิด รวมกันเข้าทีละน้อยทีละน้อย ในที่สุดก็กลายเป็นใหญ่โตนะ อันนี้แหละโยมญาติทั้งหลาย เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะ การแสวงหาทรัพย์ก็ดี การพอกพูนทรัพย์ก็ดี ย่อมมีตัวปลวกและก็แมลงผึ้งเป็นแบบอย่าง ฉะนั้น หลักธรรมที่จะทำให้เรามีอยู่มีกินข้อที่ 3 นั่นก็คือ คนดี มีคนดีเป็นมิตรเป็นสหาย ธรรมดาบุคคลที่เกิดมา จำปรารถนามิตรสหาย จะอยู่ตามลำพังคนเดียว สำเร็จประโยชน์ไม่ได้นะ จึงจำต้องอาศัยอยู่ร่วมกับคนอื่นในฐานะต่างๆ กัน เช่น ร่วมความคิด ร่วมกิจกรรม ร่วมผลประโยชน์ โดยเฉพาะร่วมความคิด ถ้าร่วมชีวิตกับคนไม่ดี วิถีชีวิตก็จะไม่สุขราบรื่นนะ เข้ารกเข้าพง แต่ถ้าร่วมความคิดกับคนดี วิถีชีวิตกิจกรรม แล้วก็ผลประโยชน์ก็พลอยดีไปด้วยนะ เรื่องมิตรสหายนี่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะ จะทิ้งก็ไม่ได้ จะขาดก็ไม่ดี ส่วนในข้อที่ 4 นั้นเลี้ยงชีวิตที่เหมาะสมก็คือเลี้ยงชีวิตพอเหมาะสมกับกำลังทรัพย์ที่มี หรือที่เราหามาได้ ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไป แล้วก็ไม่เบียดกรอจนเกินไป ควรปฏิบัติตนตามความเหมาะสมตามฐานะของตน เมื่อต้องการสิ่งใดก็ควรคำนึงถึงกำลังทรัพย์ ความจำเป็น แล้วก็ประโยชน์จากสิ่งนั้น ไม่ควรที่จะเสียเกินได้ ไม่ควรที่จะใช้เกินมี และควรที่จะปลูกฝังคติที่ว่า มีเกินใช้ ได้เกินเสีย มีเพื่อให้ ได้เพื่อเสีย เสียเพื่อได้ ใช้เพื่อมี ไว้ประจำใจเพื่อเป็นแบบแปลนแผนชีวิตต่อไป โดยอาศัยคุณธรรม คือขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตเหมาะสมก็สามารถที่จะทำให้เราอยู่ดีมีสุขได้ ฝากไว้เป็นข้อคิดแก่บรรดาญาติโยมด้วย เวลาของรายการธรรมะในเช้าของวันนี้หมดลงแล้ว ก่อนที่จะจากกันไปฝากข่าวถึงสมาชิกรายการว่าวันนี้เวลา 16 นาฬิกา หรือบ่าย 4 โมง พระผู้ดำเนินรายการจะเดินทางไปโปรดญาติโยมที่บ้านระกาใต้ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สมาชิกรายการก็ทราบข่าวอย่าลืมไปร่วมบุญฟังเทศน์ฟังธรรมนะโยมนะ พระผู้ดำเนินรายการพระครูปริยัติธรรมนิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดกลาง เจ้าคณะตำบลบ้านยาง พระเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ขออำลาไปจากญาติโยมกันไปก่อน ขอญาติโยมมีความสุขสดชื่นสมหวังดังความปรารถนา ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนา
สื่อสารสาระ สร้างสรรค์สังคม บุรีรัมย์รื่นรมย์ วิทยุกรมประชาสัมพันธ์ สวท บุรีรัมย์ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ AM 1368 กิโลเฮิรตซ์
เป็นองค์กรที่ได้รับความเชื่อถือด้านข่าวสาร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ
ชุมชนบ้านลิ่มทอง จังหวัดบุรีรัมย์ ประสบปัญหาน้ำแล้งน้ำหลากมานานกว่า 40 ปี เกิดเป็นปัญหาหนี้สิน นางสนิท ทิพย์นางรอง แกนนำชุมชน ได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้บริหารจัดการน้ำ โดยทำคลองดักน้ำหลาก เชื่อมต่อสระแก้มลิงในไร่นา ทำให้มีปริมาณน้ำทำการเกษตรได้ตลอดปี ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ถ้าพระองค์ท่านอยู่เนาะ ก็อยากให้พระองค์ท่านเห็นว่า ชุมชนของเราสามารถที่จะเดินได้นะ สามารถที่จะอยู่รอด แล้วก็จะน้อมนำแนวทางของพระองค์ท่าน แล้วก็จะทำต่อ ทำต่อ แล้วก็จะถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่นที่ยังลำบาก ให้ประเทศไทยของเรามีชีวิตที่ดี นั่นก็เดินตามรอยพระองค์ท่าน
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียง